เปิดโฉมหน้าหนุ่มหล่อโปรไฟล์ดีทำแพท ณปภาเขินเก็บทรงไม่อยู่ หล่อน่ารักเรียนดีทำงานดีเรียกได้ว่าโปรไฟล์ดีเลิศสุดๆสำหรับบลู-พงศ์ทิวัตถ์ตั้งวันเจริญที่ก่อนหน้านี้เขาเองได้เพิ่งเข้ารับปริญญาหลังเรียนจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒคณะวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมสาขาการแสดงและกำกับการแสดงภาพยนตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยเกรดเฉลี่ย 3.76 บอกเลยค่ะว่าหนุ่มบลูนั้นหล่อเป๊ะคว้าใจสาวๆทั่วเอเชียไปครองแม้กระทั่งแม่ลูกหนึ่งแพท ณปภาตันตระกูลเห็นแล้วถึงกับเก็บอาการเขินไม่อยู่และแม่แพทก็ขอถ่ายรูปคู่ด้วยและโพสต์ลงอินสตาแกรม @pat_napapa พร้อมระบุข้อความบอกว่าทำไมน่ารักขนาดนี้ #เก็บทรงไม่อยู่เลยครับท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์และอิจฉาแม่เห็นด้วยกับแม่ว่าน้องหล่อมากแถมถูกเชียร์ให้มีผลงานซีรีส์คู่กันด้วยจ้า